โสดาบันเนี่ยเปรียบเหมือนบุคคล ตกน้ำที่ลอยตัวอยู่ได้ ไม่จมละ เจ็ดพวกเนี่ยพวกแรกบอกว่าตกน้ำคราวเดียวแล้วก็จมเลยพวกนี้ พวกที่สองผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจม ทำกุศลได้แป๊บเดียวแล้วก็อกุศลต่อจมลงไปอีก พวกที่สามลอยตัวอยู่ได้ พวกที่สี่โสดาบันเนี่ยลอยตัวอยู่ได้แล้ว เขาเหลียวดูรอบๆแล้วเขาเห็นฝั่ง ดังนั้นโสดาบัน ยังจมอยู่ในกามของมนุษย์ แต่ปฏิบัติต่อกามของมนุษย์อย่างถูกต้อง คือมีศีลห้าบริบูรณ์ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา นี่โสดาบันพอใจแค่นี้ และโสดาบันไม่ได้พอใจมากกว่านี้จึงไม่ใช่เป็นผู้ว่ายน้ำ เป็นผู้ลอยตัวอยู่ คือลอยอยู่นิ่งๆมนุสสเกหิกาเมหิ พอใจในกามของมนุษย์ปฏิบัติอย่างถูกต้อง ไม่ประพฤติผิดในกามละไม่ฆ่าไม่ขโมยละ นั่นคือโสดาบันมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ละ